ใจเดียวละครจะไม่ใช่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะอ่ะตัวแทนอ่ะฝ่ายหญิงก่อนฝ่ายหญิงก่อนอ่ะ
โหตื่นเต้นมากค่ะ คือเนื่องจากว่ามันเป็นการส่งตัวละครกลับสู่นวนิยายแล้วจริง ๆ แล้วมันก็เป็นอะไรที่คอนเสิร์ตสเกลใหญ่มาก พวกเราก็เลยแบบตื่นเต้นสุดๆเลย
แถวหน้าใครแซ่บสุดคะคิดว่ายกมือขึ้น
ที่ยืนเรียงรายกัน
ทุกคน
โชว์โชว์โชว์
แซ่บเป็นคนละแบบแซ่บเป็นคนละแบบ
อ่ะด้านหลังค่ะเป็นไงคะหนุ่มๆตื่นเต้นไหมคะ
ใกล้ละใกล้ละตื่นเต้นกันไหม
ก็ได้ลูกกั
ตื่นเต้นนะ
ไม่กี่วิไม่
ใช่ตื่นเต้นมากเมื่อกี้นอนโดนปลุกขึ้นมาเต้น ใช่ก็ดีใจดีใจที่แบบวันนี้ตะกี้ไป sound check กันมาก็พี่แฟนคลับก็คือมากันเยอะมาก ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่สละเวลามาหาพวกเราในวันนี้นะครับ
เราจะได้เห็นอะไรบนเวทีบ้าง
เห็นอะไรมัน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 ๆแล้วกัน ก็ทุกคนก็เตรียมโชว์ของตัวเองมาด้วยวันนี้แล้วก็จะมีเอ่อโชว์คู่ก็มีโชว์รวมก็มีโชว์เป็นแบ่งเป็น unit สาม สาม สี่ก็มีครับผม
อ่ะไมกี้กับเทศล่ะคะลูกอ่ะสองลูก
เป็นไงบ้าง
มีอะไรมา
ซ้อมกันมาเหน็ดเหนื่อยสุดๆ
รู้สึกยังไงครับวันนี้ รู้สึกยังไงครับไมกี้
รู้สึกตื่นเต้นมากๆ จริงๆ คือมันเป็นเหมือนเราอะทั้งนักแสดงทั้งทีมงานเราทุ่มกับงานนี้มากๆ เพราะว่าถือว่าเป็นเหมือนโชว์ปิดท้ายซีรีส์อะเราอยากทำให้มันออกมาดี แล้วก็อยากทำให้ทุกคนประทับใจก็หวังว่า ทุกคนจะประทับใจ
ครับผมเราอยากจะ spoil นิดนึงว่าจะเห็นมุมใหม่ ๆ ของเราทุกๆคนจริงๆนะครับผมก็ไม่ผิดหวังแน่
อ่ะเก้าเก้า
เก้า
ครับผม
เป็นไงบ้างคะแบบเต็มที่
ก็อย่างที่น้องๆได้พูดไปนะมันเป็นโชว์ปิดท้ายแล้วก็ส่งตัวละครคืนสู่นวนิยายครับแล้วก็มันเป็นการที่โอกาสที่เราจะได้เจอแฟนๆน้องๆทุกบ้านทุกนิยายเลยมันเป็นโอกาสที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะหาหรือว่าจะเกิดขึ้นได้อีกเมื่อไหร่ก็อยากให้ทุกคนประทับใจในโชว์ของเราพวกเราตั้งใจซ้อมเต็มที่มาก
เห็นว่าทั้งโชว์ยี่สิบยี่สิบเพลงเลยใช่ไหมคะประมาณ
ใช่ค่ะ
ๆใช่ใช่เยอะมากๆครับ
ก็คือโชว์ที่พวกเราเตรียมมาค่ะ ก็คือเป็นโชว์ที่แบบจัดเต็มมากๆ โชว์ร้อง โชว์เต้น โชว์ความสามารถของทุกคนไม่ได้มีแค่ร้องเต้น ยังมีเล่นดนตรีด้วย แต่ว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นใครกว่า ยี่สิบ เพลงเลยค่ะ
แต่ว่าแต่ตอนแถลงข่าวตอนนี้หนุ่มๆเนาะ
พีคไม่สบายใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆ คือตอนนี้เราเหลือกันอยู่เก้าคนเพราะว่าน้องพีคเดี๋ยวกำลังไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวจะกลับมาครับเร็วๆนี้ครับผมน้อง
ช่วยกันส่งกำลังใจให้พี่พีคกันเยอะๆ
ไปเช็คอาการไปเช็คอาการอะไรเดี๋ยวก็กลับมาขึ้นโชว์เลยก็ให้กำลังใจกับน้องด้วยครับ
พีคเป็นอะไรเอ่ยพีคพอจะทราบรายละเอียดไหมคะว่าพีคเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่สบายนิดหน่อย
ๆเหนื่อยน่าจะเหนื่อยครับเพราะว่าพีคแบบว่าสายเต้นครับผม
พวกเราซ้อมกันหนักมาก
ใช่
นี่นี่ต้องให้มี
ไม่ทราบเหมือนกันก็น่าจะซ้อมเหนื่อยแล้วก็หลายๆอย่างด้วย แต่ก็ต้องให้รอให้เขา
มาบอกเองว่าเป็นยังไง
ให้กำลังใจเยอะไหมคะ
อะไรนะ
ให้กำลังใจพี่พีทเยอะไหมคะ
ให้กำลังใจ
พี่เยอะไหม
เยอะไหม
แบบว่า
ให้กำลังใจมาให้เขาหายมาทันอะไรอย่างเงี้ยกลับมาทัน
ค่ะก็แฟนคลับของเขาทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
แต่ว่าน่าจะมาทันไหวขึ้นโชว์ใช่ไหมคะ
น่าจะ
ไหวอยู่แล้วนะกองทัพของเราเก่งอยู่แล้ว
ใช่
สปิริตเขา
สุดยอดมาก
ค่ะไม่ต้องเป็นห่วง
เข้าใจน้องด้วยช่วงนี้น้องงานหนักมากๆออกกองแทบตลอดแล้วก็แต่จะเต็มที่กับโชว์นี้ด้วยก็เลยมีนิดนึง
ตอนนี้เพื่อนเป็นห่วงยังไงบ้างลุ้นยังไงบ้างว่าแบบจะกลับไปทันไหมนะ
จริงๆ ตอนนั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือทุกคนตกใจกันมากว่าอยู่ๆเขาก็แบบมีอาเจียนออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่ๆทีมงานทุกคนก็ให้ไปที่โรงพยาบาลก่อนไปไป check up ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้ทันโชว์แน่นอนค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ประกอบกับละครด้วย
ใกล้จะ
จะส่งท้ายละครชีวัน
หน่อยวันชีวัน
แต่ว่าก็จะได้เห็นครบกันหมดเลยเนาะแย้มๆเลยค่ะ
ก็พรชีวันก็เป็นตอนสุดท้ายของจักรวาลดวงใจเทวพรหมแล้วก็อยากจะฝาก ทุกเรื่องเลยค่ะทั้งทั้งห้าเรื่องแล้วก็วันนี้ก็ทุกคนทั้งสิบคนก็เต็มที่มากๆเป็นเหมือนกัน รวมตัวกัน ครั้งสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้แฟนๆมาใจจอยมาสนุกกันอย่างเต็มที่ค่ะ
รวมไปถึงละครด้วยเนาะ
ด้วยใกล้อวสานแล้ว
อวสานแล้ววีคหน้าอวสานแล้ว
ฝากละครเราด้วยใกล้อวสานแล้ว
ขายของมา
ละคร
อ่า ก้าวก็ได้
ครับผมก็เหลืออีกสาม อี พี สุดท้ายแล้วนะครับก็มาร่วมลุ้นกับพวกเรานะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงขั้นไหนจะจบแบบไหนก็อยากจะฝากแฟนๆนิยายทุกคนช่วยร่วมลุ้นกับพวกเราด้วยครับผมรับรองว่าสนุกแล้วก็ประทับใจแน่นอน
จะได้เห็นทุกคนใช่ไหมตอนสุดท้าย
เห็นทุกคนค่ะ
เห็นครับเห็นครับ ยังมีอุบไว้อยู่อีกเยอะเลย
อยากให้แบบตอนนี้มันมาถึงโค้งสุดท้ายของของละครชุดดวงใจเทวพรหมแล้วอยากให้แบบพูดถึงความประทับใจแฟนๆหรือขอบคุณอะไรแฟนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ละครรวมถึงแฟนคอนวันนี้ด้วยแอปเป็นทีละคู่มาเลย
ทีละคู่เนาะ
พรชีวันมาก่อนเลย
ก็เราเห็นถึงกำลังใจจากแฟนๆของพวกเราตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่โปรเจกต์เปิดตัวมาแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้พวกเรามาโดยตลอดนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าผมประทับใจมากๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยส่งกำลังใจให้พวกเราตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้นะครับ มากๆครับ
พี่บี
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะ ทุกๆทุกๆด้อมเลยทั้งด้อมดวงใจเทวพรหมจนตั้งแต่ละออจันทร์จนถึงพรชีวัน ทุกคนน่ารัก มากๆอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงจังวันสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่ไม่มีคำอะไรนอกจากขอบคุณเลย แล้วก็อยากจะให้เติบโตกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันมา เขาเรียกว่ายังไงอะเดี๋ยวทุกคนก็จะต้องไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสิบคนด้วยเลยค่ะ
ความประทับใจค่ะ
ขออยากขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามมาตั้งแต่เปิดตัว ซึ่งก็ประมาณ สาม ปีได้แล้ว แล้ววันนี้คือเหมือนมันเร็วมากๆ ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่คอย support ในทุกๆเรื่อง แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นแฟนของซีรีส์ดวงใจเทวพรหมนะคะสุดท้ายก็ฝากติดตามพรชีวันสามตอนสุดท้ายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใจใจที่สุดค่ะ
ความประทับใจครับ
ก็ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบ คือการการรวมซีรีส์ยาว ห้า ตอนอ่ะมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน คือมันนานๆมันจะมีทีเนอะเราก็รู้สึกว่า แฟนคลับทุกๆบ้านอ่ะเขา support พวกเราดีมากๆ แล้วมันก็สร้างประสบการณ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆ ให้พวกเราเยอะมากๆ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ support กันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ ก็หวังว่าจะ support พวกเราทุกคนต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับผมก็ อย่างที่พี่ๆเขาพูดไปนะครับ เราก็อยู่กันมาประมาณ สาม ปีแล้วครับ ก็เห็นความเติบโตของเราทุกๆคนครับผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆของทุกๆ เรื่องจริง ๆ ตั้งแต่รุ่นจุฑาเทพเลยครับผมจนถึงวันนี้เลยครับ ถ้าไม่มีคุณพวกเราก็คงไม่ได้ยืนตรงนี้นะครับผม
มองมองว่าเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้าง
ก็ในทุกทุกทุกตรงเลยครับผมเอ่อก่อนที่ผมได้รับเล่นบทนี้ผมก็ไม่มีวันที่จะยืนอยู่ตรงหน้าสื่อเยอะขนาดนี้ครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับ
ยาดายาดา
ขวัญฤทัยจ้า
พูดถึงความประทับใจครับ
ก็ คือต้องขอขอขอบคุณ แฟนๆทุกๆคนเลยครับผมทั้งห้าเรื่องเลยที่ติดตามชมกันมาตลอด ก็แฟนๆตั้งแต่ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพแฟนๆนิยายทุกคนที่ให้กำลังใจกันมาตลอดตั้งแต่เริ่มเปิดกองตั้งแต่เริ่มเปิดแบบว่า เดบิวต์แบบนักแสดงเลยจริงๆขอบคุณที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ขอบคุณที่ยังแบบ ยัง support กันมาตลอดถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป สาม ปีแล้วก็ตามแล้วก็วันนี้เป็นโชว์ปิด ก็อยากจะสร้างความประทับใจให้กับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดยังคิดถึงพวกเราอยู่ก็สามารถ ย้อนหลังได้ทางสาม plus นะครับ
พี่ยาพี่ยาเป็นยังไงบ้างความประทับใจกับแฟนคลับและแล้วก็เราที่ได้แบบสัมผัส
โปรเจกต์นี้สามปียาวนาน
ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับละครชุดซีรีส์ดวงใจเทวพรหมแต่ว่าเป็นภาคต่อมาจากจุฑาเทพ ก็งานวันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นงานที่เป็นการมอบของขวัญหรือมอบกำลังใจหรือมอบความคำขอบคุณให้กับแฟนๆทุกๆคนที่ได้สนับสนุนพวกพวกเราทุกๆคนแล้วก็ได้ให้ความรักพวกเรามาตลอดนะคะ ก็หวังว่างานวันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้มีความสุขสนุกสนาน แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายเลยลูกจีน่าค่ะ
ค่ะก็เอาจริงๆก็เหมือนที่เพื่อนๆพูดกันไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนตัวหนูหนูได้รับบทเป็นละออจันทร์ก็คือละออจันทร์เนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทำให้หนูได้โชว์ skill การแสดงมากขึ้น ต้องขอบคุณตัวละครละออจันทร์แล้วก็ขอบคุณคุณภูทะเนศด้วยที่เป็นผู้เล่นได้อย่างดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมของบ้านละออจันทร์เอง หรือด้อมของทุกๆบ้านทุกๆเรื่องนะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเรานักแสดงทั้งสิบคนมาอย่างดีตลอดค่ะ แล้วโชว์นี้ก็จะเป็นอีกโชว์หนึ่งที่จะส่งมอบความสุขให้แฟนๆแน่นอนค่ะ
ครับครับผม
ครับผมก็ไม่มีอะไรนอกจากคำขอบคุณแล้วกันครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่เป็นเบื้องหลังของละครเรื่องนี้แล้วกันทั้งห้าเรื่องเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่ support กันนะครับผมจน ตอนนี้ใกล้เดินทางมาถึงจุดส่งตัวละครกลับสู่นิยายแล้วยังไงก็ ฝากทุกคนติดตาม พวกเราต่อๆไปกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
เสิร์ตนะลูก